สวัสดีค่ะ พบกับย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ วันนี้เรามาเจอกับตากล้องพาไปเรื่อย อย่างที่นัดกันไว้แต่ไม่คิดว่าจะมาในสภาพอย่างนี้นะคะ
นี่ เออได้
ค่ะ
ถ่ายรูป
ครูสวัสดิ์เข้ามาพอดีผมเป็นบอร์ดแคสไปแล้ว
ด้วยความที่ว่าย่าต้อยอยากกินทุเรียนที่มีความหวานของตี๋หนับชวนหิว
อ้าวเหรอ ขึ้นหน่อยดิ
ก็ได้อานิสงส์จากพี่ก้องค่ะ
ขึ้นหน่อย
ซื้อให้คุณแม่วัน birthday
เดี๋ยว
หอมอ่ะ
ก็ย่าต้อยก็พ่วงไปนะคะ
นี่
โอนตังคืนจะต้อยแล้ว
พี่ก้องก็เอามาส่งถึงบ้านเลยค่ะ มาดูเหตุการณ์นะคะ
นี
อันนี้เป็นการ
่
โอนตังคืนจะต้อยแล้วเราถือกลับ
collab อย่างหนึ่งของเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะ
เออวันนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ โดยการผ่านการไลฟ์สดนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากมาก
ค่ะ นี่ค่ะได้ทานทุเรียนถึงบ้านเลยค่ะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ต้องขอบคุณมากๆ ก้องพาไปฝากช่องด้วยนะคะ
ต้อยลองกินก่อนเลยก็ได้วันนั้นแช่ตู้เย็นมาเย็น
ตาก้องพาไปเรื่อยค่ะ
ได้เดี๋ยวนี้ก็ต้องกรอกวันนี้แหละ
แล้วก็ตี๋หนับชวนหิวนะคะ มาถึง
แต่ลูกชายเขาไม่รู้เราซื้อนะเนี่ย
ที่ย่าต้อยทำได้ by pp ค่ะ ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่
เห็นหรือยังพี่ตีนาเห็นยัง
ย่าต้อยประทับใจอย่างหนึ่งในความมีน้ำใจของเพื่อน
ๆอ๋อถูกนี่แหละเพราะว่าพอมันขึ้นใหม่มันก็จะอย่างนี้เมื่อกี้ติด
ค่ะ ดูค่ะ
เมื่อกี้
อ๋อ
นี่ต้องกินวันนี้ละ
สวยค่ะสวย
อ้าวเร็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 วใครอยู่ที่ไหนมั่งมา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 
พ่อหนูไม่มีเพิ่งพอดีลูกสาวเพิ่งมาเมื่อไอจะให้ไปทำกิจกรรมอะไรไม่รู้เพิ่งออกไป
มา อ่า
ค่ะ นี่โชว์นี่กล้องนี้กล้องนี้ค่ะนี่ค่ะตีหนับนะคะ
คือกล้องเอง
ยั่วๆค่ะยั่วๆมาเรามาถ่ายด้วยกัน อ่ะอันนี้อยู่ตรงนี้ดิ
อย่าไปกินเลย
นี่
อืมอืม
น่าจะไม่อร่อยครับพี่ตีหนับบอก
อยาก
หนูถือให้ย่าต้อยต้องกินโชว์ค่ะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่
อ่
<laughs> เดี๋
า
า
ยวขอล้างหน่อย
คืนโอ้โห นี่จะรับคืนด้วย
ให้มันมี3 เม็ดมันเหมือนจะรู้ว่าเรามา3 คนเนาะ
<laughs>
<laughs> ยังจะมามั่วกินของเขาเลย
จริงๆเราตั้งกล้องแล้วเราต้องกินคนละเม็ด
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะต่อยผมวันนี้กินเพิ่มไม่ได้ละ
<laughs> หลายเม็ดมาแล้วค่ะ
เหรอ ขออนุญาตเนาะ ไม่เป็นไรนี่เอาเล็กที่สุดก่อนอันไหนมันก็ไม่เล็กเหมือนกันเนาะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะนี่ <laughs> ไม่เคยกินโชว์ขนาดนี้
อ่า
เอาแล้วนะ
ไม่ต้องหันไปทางกล้องนู้นก็ได้ได้หมดอ่ะยังไงก็เดี๋ยวผมถ่ายอย่างเงี้ย
นี่ค่ะ
นี่
มาเร็วมากินกับย่าต้อย กินแล้วนะไม่เกรงใจแล้วนะ
อื
อืม
ม
รู้
เป็นไงล่ะ
อืม
สึกได้ถึงความนุ่มเลย
ที่สั่งเพิ่มไปคิดว่ายังจะสั่งอยู่ไหม
สั่ง
<laughs>
<laughs>
ยังมีอยู่เหรอ
ดูสิ
พี่ตีหนับยังมีอยู่เหรอ
กัดไปครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่เห็นเม็ดเลยค่ะ
ใช่เม็ดรีบมากค่ะย่าต้อย
อืม นึกถึงผู้ปกครองให้เลยตอนที่นั่งอยู่ในร้านอ่ะ
ค่ะ
เยอรมันบอกว่าให้ส่งมาด่วนเลยครับ DHL ไปเลยอังเคิลพอ
นี่จะบอกให้ตัวเอง เอาให้ดูเม็ดเลย
เนี่ยไม่มีเลยนะคะมีแต่
อุ้ยตายละ
หาเม็ดไม่เจอระวังเนื้อหล่นนะ
เนื้อ
นี่ตัวเองดูเม็ดดิ แค่นี้เอง
ใช่มีแต่เนื้อ
นั่นแหละ
ไม่เกรงใจแล้วนะ
พี่นาบอกแคนเซิลทันนะ
อืม อร่อยมากค่ะ เขาหวาน แล้วก็ติดมันมา
ใช่ค่ะแล้วเนื้อเขาก็จะเหนียวเหนียวหน่อยด้วยนะคะ
อืม อนุญาต
<laughs>
อืม
รู้ว่าเมื่อวานทำไมบ้านกรุ๊ปโอถึงบอกว่าเก็บเม็ดเอาไว้ พี่ดูเม็ดดิ
ไม่ได้โฆษณานะ ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะดูก่อนนี่
ไม่ได้ค่าโฆษณา
ไม่ได้ค่าโฆษณา อืม ยังเสียดายติดมือ เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อของเขาหรอกของเขาไม่อร่อย
<laughs>
<laughs>
เรียกว่าไม่ต้องซื้อพี่
เอาพอเขาจะกลับมาประมาณวันเดือนกรกฎา
นะครับ แล้วถามว่ากรกฎากันยายังมีไหมพี่ตินาบอกเข้าไปด้วยแล้วกันว่ามีไหมหรือช่วงนั้นเป็นผลไม้อะไรลองว่ากันมาดูนะครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณเลย <laughs> ไอ้ตากล้องพาแม่เที่ยวไอ้ตากล้องพาไปเรื่อยค่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ตากล้องพาไปเรื่อยค่ะในนี้ก็เห็น พี่สิงห์เขาบอกว่าอุ้ยวันนี้จะเห็นตัวกันเป็นๆเลยเหรอบอกกันได้เห็นแล้วค่ะเนี่ยค่ะเห็นกันแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ถึงจะรู้ว่าของตีหนับอร่อยแต่ถ้าไม่มีพี่ก้องเนี่ยต้อยก็ไม่ได้กินใช่ไหมโอ้โหขอบคุณมากๆเลย
นะครับ
เมื่อเซเลบเจอกับเซเลบ
ใช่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 
นะครับ ก็ไงฝากช่องย่าต้อย
ทำได้ by PP
ทำได้ by PP ด้วยนะครับผม
แล้วก็ตากล้องพาไปเรื่อยนะคะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ทำให้ย่าต้อยโอ้โห
ขอบคุณครับ
มีความสุขที่สุดเลย <laughs> ขอบคุณมาก
อุ้ย นึกถึงตอนที่เอาทุเรียนไปให้คุณแม่นะคะคุณแม่ชอบทานทุเรียนมากพอคุณแม่ได้ทานปุ๊บคุณแม่บอกว่าโอ้โหขอให้เจริญเจริญนะ
ๆค่ะ <laughs> โอ้แต่อร่อยเนาะอร่อยจริงๆ
อร่อยครับของเขาดีจริงๆครับ
อืมที่เขาบอกว่าหวานนะหวานยังไงต้อง
ปีหน้า
ใช่
ลองกินเองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าปีนี้ไม่มีปีหน้าผมจองเหมือนเดิมนะ
แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะเลิกขายปีหน้าบอกว่าเอาเลิกได้ไง
อ่า
พี่ก้องจองล่วงหน้าแล้ว
<laughs>
ได้แล้ว
อันนี้เราจองกันข้ามปีเลย
ให้ด้วยนะครับฝากทั้งช่องย่าต้อยช่องของตีหนับนะครับยังไงฝากเข้าไปดูกันด้วยนะครับใครอยากทานทุเรียนอยากทานเงาะ อร่อยๆลองกองอร่อยๆจากสวนนะฮะปลอดสารเชิญครับ มีรถเข้ามาพอดี โอเคครับ
เอาของไปให้พี่สาวหนูนิดนึง
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวแหลกอันเนี้ยปีหน้าเราจะหากระบะมาวางแล้วก็ขนทุเรียน
ผลทุเรียน
คุณทุเรียนอ๋อจริงเหรอ
ค่ะ พี่สิงห์ดับพี่สิงห์ดับเต็มตัวเลยนะ
ตอนแรกพี่ติหนับนึกว่า จะบุกตรงห้อง
อ๋อ นะครับช่วงนี้วิบวับไม่สมควร
โอเคใช่ใช่ใช่ถูกต้อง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 
ที่ย้อนกลับไปดูก็ได้นะเมื่อกี้ย่าต้อยเขา
ตรงนี้เนี่ย สวยไหมสวยไหมสวยมาก
มาด้วย นี่ครับยังเหลืออีก2 เม็ด
สงสัย2 เม็ดนั้นเป็นของย่าต้อยแน่เลยเนี่ยน่าจะเป็นของลูกชาย
ครับเหลือง
โอ้โหนี่ตัวเองปูเต็มๆเลยเนี่ย อันนี้นะถ้าใครยังไม่ได้กินอย่าเชื่อนะว่าหวานแล้วก็มันเนี่ย ต้องไปกินเองนะคะของตีหนับค่ะ จะรู้เลยว่าพอกัดไปปุ๊บเนี่ยความหวานของทุเรียนเป็นยังไงหวานจริงๆค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะบอกจริงๆ
ขนาดจะสั่งกินเองยังไม่ค่อยจะได้กิน
ใช่เลยค่ะอันนี้ถ้าต้องเรียกว่าพึ่งใบบุญพี่ก้องนะคะบังเอิญพี่ก้องเนี่ยอาจจะ birthday คุณแม่ค่ะสั่งให้คุณแม่ย่าต้อยก็พ่วงแล้วถึงได้กินเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีพี่ก้องวันนี้ย่าต้อยก็อดอีก นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะย่าต้อยทำได้ by PP แล้วตากล้องพาไปเรื่อยค่ะ
พี่ตีนาบอกต้องดมก่อนเปิดนะคะ
สั่งแล้วนะครับ
ถ้ามีกลิ่นหอมถึงจะแกะได้ครับ
วันนี้หอมแล้วค่ะ
โอ้ยิ่งกว่าหอมอีกตอนนี้
น้องตี้บอกว่ายั่ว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 เลย
หอมแล้ว ยั่วๆค่ะยั่วๆค่ะ ดูสิใหญ่กว่าหน้าอีก
ส่งต่างประเทศหน่อยอีอี
โอ้โหนี่ ดูภูนี่เนาะ ภูนี่ใหญ่มาก เดี๋ยว
เดี๋ยวแกะโชว์ครับลูกงั้น
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนถ้าคลิปนี้เราก็ต้องแกะด้วยใช่ไหมมันถึงจะสมบูรณ์หรือว่าโชว์อย่างนี้หนึ่ง
อันนี้จบแล้วก็ไปทำอีกคลิปหนึ่งตัดโชว์
โอเค ได้ 2คลิปโอเคชัยโย
โอเค น้องตี้บอกดีจ้าย่าต้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะยั่วๆค่ะเดี๋ยวไปปอก
โอเคพี่ก้องไปปิดคลิป
โอเค